เอวบางเวอร์ หุ่นสับมากแม่ สุดปังสุนารีราชสีมา อวดหุ่นล่าสุด ผอมเพรียวเอวบางมากแม่ บอกเลยว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับสุนารีราชสีมา ที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ จนได้ชื่อว่าเป็นราชินีลูกทุ่งอีกคน ที่ผ่านมาสุนารีมีผลงานสร้างชื่อจากเพลง กราบเท้าย่าโม สุดท้ายที่กรุงเทพ และอีกมากมายค่ะ ล่าสุดสุนารีได้ออกมาอวดหุ่นเป๊ะ โชว์ความเซ็กซี่ใส่เสื้อครึ่งตัว กางเกงยีนขายาว พร้อมรองเท้าบูทสุดเท่ อวดทรวดทรงองค์เอว ให้เห็นความเว้าโค้งสุดเซ็กซี่ หน้าผมจัดเต็ม ยืนโพสท่าสวยๆให้ช่างภาพ ได้เก็บทุกภาพทุกช็อตกันแบบรัวๆ งานนี้ทำเอาแฟนคลับ ต่างเข้ามาชมความเป๊ะปังของหุ่นสุนารีกันเพียบ ถึงอายุ 55 แล้ว แต่ก็ยังคงแซ่บสุดๆไปเลยล่ะค่ะ